เพื่อนๆค่ะ เย็นนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆมาเลาะชมบรรยากาศธรรมชาติ ยามเย็นนะคะ ดูนะคะนี่นะคะ น้ำ ล้นตลิ่งมาแล้วนะคะ ท่าน้ำประทุมธานีนะคะหอประภาคารสำหรับไว้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ ยามเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ ก็เลาะริมแม่น้ำ ยามเย็นกับเมย์ก่อนนะคะเพื่อนๆก็เป็นเวลา <laughs> หลายแล้วนะคะ หลายแล้วนะ2 เดือนได้ไหมที่เมย์ไม่ได้มาเนาะ จากคลิปล่าสุดนะคะ ตอนนี้วันนี้กลับมาบ้านที่ปทุมนะคะ มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวที่ปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลย มาเลาะชมบรรยากาศนะคะ มาดูน้ำด้วยนะคะว่า ริมแม่น้ำบรรยากาศริมแม่น้ำเป็นยังไงนะคะ น้ำสูงไหมนะคะ ก็เลาะนะคะ ยามเย็นก็มีคนมานั่งเล่นกันนะคะเพื่อนๆค่ะสดชื่น กับริมฝั่งแม่น้ำนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เรือมาพอดีเลย เรือมาพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆค่ะ ไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเดินลงไปดูหาอะไรทานที่ตลาดด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ดอกไม้สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ มีคนมาเดินเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะพระอาทิตย์จะตกดินด้านนู้นนะคะ แสงเงินแสงทองนะคะ จับฟ้าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะลานจอดรถอเนกประสงค์นะคะ ของประทุมธานีว้าวดอกบัวสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะมีหงส์ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นจุดนั่งเล่นนะคะทีนี้จะเป็น สวนหย่อมนะคะ ของท่าน้ำเทพปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีเป็นล็อกๆๆๆให้คนมานั่งเล่นนะคะนี่ดอกบัวสวยนะคะ ตรงนี้อยู่ด้านนู้น นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์ซูมให้นะคะ <laughs> ว้าว ดอกบัวบานพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีลม โชยๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเหมือนกันนะคะ เนี่ย <laughs> ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ไว้ใจได้กะ ไว้ใจได้กะตรงนี้ฝนจะตกไหมเอ่ย ก็บรรยากาศนะคะ ฟ้าเริ่มครึ้มๆนะคะ เพื่อนๆค่ะฝนจะเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ลมก็โชยๆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์นะคะใกล้ตกแล้วนะคะ ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่าน้ำเทพปทุมนะคะ แล้วก็สวนหย่อมนะคะลานจอดรถนะคะเพื่อนๆค่ะ จะมีคนมาเดินเล่นมา นั่งเล่นริมแม่น้ำยามเย็นกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ผ่อนคลายรีแลกซ์หลังจากเลิกงานนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวยังไงเมย์ก็จะลงคลิปตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ดูแสงเงินแสงทองนะคะพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะคะเดี๋ยวจะเดินเข้าตลาดไปหาอะไรไว้ทานก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ พามาเดินเลาะชมบรรยากาศสดชื่นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่ท่าน้ำเทพประทุม ก็สวนหย่อมเทพประทุมยามเย็นไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กล่าวขอบคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ